ฮัลโหล นี้ก็จะมาลองบันทึกการ ติดตั้งโปรแกรม sasgis บน Ubuntu 20.04 แต่ว่าจะต้องติดตั้งโปรแกรม Wine ไว้ก่อน Wine มีอะไรนั่นแหละ สมมุติว่าผมข้ามขั้นตอนโปรแกรม Wine ตอนนี้เราทดสอบ Wine นะ ตอนนี้เรามี Wine อยู่บนไอ้นี่แล้ว อยู่บน Ubuntu แล้ว เปิด Terminal แล้วก็พิมพ์คำว่า Wine มันน่าจะไอ้นี่ responding ก็พอพิมพ์ไปแล้วมันจะออกมาอย่างเงี้ย y ขีดขีด version y เวอร์ชัน 9.0 ครับ หรือว่าพอสำหรับถ้าจะใช้กับ โปรแกรม sasgis ผมตั้งเป็น 32 บิต วิธีตั้งทำงี้ y แล้วก็ ycfg ตรงเนี้ย ผมเลือกเป็น Windows 7หรือไงเนี่ย ก็ทดลองสลับไปสลับมาได้หลายอย่างนะ บางคนก็ Windows XP แต่ผมทดลอง Windows 7 เพราะว่าอยากจะให้มัน 32 บิตนะ ยังไงก็ได้ให้มัน 32 บิตแล้ว Apply เข้าไป โอเค อย่างเงี้ย โปรแกรม Wine มันต้องมีพร้อมในขั้นนี้ จะดูที่ Nautilus ก็ได้ Nautilus File เนี่ย มันจะ Wine มันจะมาขึ้นก็ต่อเมื่อเจอแอปที่มันเป็น รันพวก ไฟล์เป็นไอ้นี่มา มันจะ ขึ้นมารอพร้อมเลย หาไม่พบแถวเนี้ย <laughs> เดี๋ยวค่อยดู ต่อไปก็สรุปว่าต้องมี Wine ก็แล้วกัน ครับ ขั้นต่อมาเมื่อกี้ขั้นแรกที่จริงผมต้องเขียนเป็น text file นะ ติดตั้ง Wine แล้วก็ทดสอบดูว่ามี Wine ในระบบใน system ของ Ubuntu นี่หรือเปล่า ขั้นต่อมาก็ต้องเป็น ไป MinGit นี่ก็ ขั้นต่อมาข้าม MinGit ไปก่อน พิมพ์คำว่า SAS SAS gis down download ข้อสังเกตก็คือพอ http://www.sasgis.org แล้วต้องมีเครื่องหมายเนี่ย น้อยกว่ามั้งเป็นหนามพุ่งมาทางด้านขวาแล้วก็ดาวน์โหลด แล้วเราก็คลิกเข้าไปตรงเนี้ย Open in new tab เปิดแท็บใหม่ ยังไม่ต้องแปล ผมเลือก ใครจะเลือกเวอร์ชันอื่นก็ได้ครับเนี่ยเวอร์ชันถัดๆลงมาเนี่ย อ่านภาษารัสเซียไม่ออก เวอร์ชัน22 07 07 อะไรพวกนี้191 221 1815 แล้วแต่ความเหมาะสมทางฮาร์ดแวร์นะ แล้วก็เน้นที่ จำนวนบิตด้วยมั้งผมเลือกตรงนี้ แล้วก็กดเลยครับ กดแล้วมันก็น่าจะทำการดาวน์โหลด Firefox Web Browser ดาวน์โหลดลงมาแล้ว ผมตั้งไว้ที่โฟลเดอร์รายวันที่ผมทำไว้ เดี๋ยวพอดาวน์โหลดเสร็จผมจะ ย้ายไปที่ดาวน์โหลด โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของระบบนะ เพื่อที่จะให้ เหมือนจริงอ่ะคนอื่นเขาก็ไม่ได้ตั้งโฟลเดอร์รายวันเหมือนผม เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง อ๋อสงสัยเรื่อง MintGit เนี่ยครับ MintGit มันต้องเกิดจาก มันเป็น Git ชนิดหนึ่งซึ่งรันบน Windows ระบบปฏิบัติการ Windows Git สำหรับ Ubuntu ก็เป็นอีกแบบนึง Git ได้มาจากพิมพ์คำว่า Mint Git for Windows 7 หรือไม่ 7 ก็ได้แต่ผมใช้ Windows 7 ผมก็เลยใส่เลข 7 ลงไป แล้วมาพบรายการนี้ผมก็เข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดทั้งหมดเลย ดาวน์โหลดลงมาแล้วเอามาใส่ไว้ในเนี้ย ในแอปพลิเคชันโฟลเดอร์แอปพลิเคชันของผม Git for Windows เนี่ย เข้าไปดูนะ ดาวน์โหลดมาเมื่อเช้านี้เองเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ดาวน์โหลดทั้งหมดเลยของ SourceForge อะไรนั่นนะ ใช้งานจริงๆรู้สึกจะใช้ตัวนี้ผมคลิกตัวนี้ติดตั้งผ่านทาง terminal ก็ลุ้นๆมันไม่น่าจะทำงานได้มันก็ทำได้เหมือนเป็น Windows เลยแต่ว่ามันอยู่บนแพลตฟอร์มของ Linux ครับ มิน git นี่มีหน้าที่ เกี่ยวกับการ ไปโคลนไอ้นี่ ไปโคลน URL ที่ ผู้สร้างรอไว้บน GitHub นี่มันลอยอยู่บนไอ้เนี่ย เหมือน Cloud Storage แต่ว่ามีซอฟต์แวร์รอไว้ให้ แจกฟรีทั่วโลกเหมือนกัน พอเราใช้คำสั่ง git เนี่ย git มันก็โคลนลงมาเกาะอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรา แล้วเราก็ทำการ execute ต่างๆ ตามขั้นตอนของ git เนี่ย พอมัน execute เราก็จะได้แอปพลิเคชันหนึ่งขึ้นมา ครับ เสร็จหรือยัง ตรงนี้เสร็จแล้ว 230909.zip เราไปดูกันครับ นี่ไงอันนี้เป็นโฟลเดอร์รายวันของผมที่สร้างไว้ อยู่ใน partition ชื่อเพนสัก377 แล้วก็โฟลเดอร์ย่อยชื่อเพนสัก Daily เพนสัก แล้วก็ รายวัน เดี๋ยวผมย้ายตรงนี้ Move to ไปไว้ที่ดาวน์โหลด แล้วก็ไปดูที่ดาวน์โหลดกัน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ดาวน์โหลดแล้ว สมมุติเปิดคอมพิวเตอร์มา มันจะมารอ standby ที่ home มา เปิด Nautilus เนี่ย เราปิดเลยเนี่ย กด Nautilus ปุ๊บ มาดูที่ดาวน์โหลด ตามธรรมดา Firefox ตั้งค่าปลายทางของการดาวน์โหลดไว้ที่ Firefox เนี่ยตั้งไว้ที่ดาวน์โหลด พอ เลือกรายการจากเบอร์ 23 จาก sasgis เรียบร้อย พอดาวน์โหลดเสร็จก็จะได้ไฟล์นี้มา ขั้นตอนต่อไปเราก็ เปิด Open with Archive Manager ครับ แล้วก็ เลือกที่ Extract กดที่ Extract ไปที่ Home ฮะ ครับไม่ใช่ฮะนะฮะ มันกระเทย ไปที่ Home แล้วก็ ถ้าเรากด extract ตรงนี้เลยทันที มันจะมีไฟล์อะไรแตกเต็มไอ้นี่เต็ม home ไปหมดเลย เต็มบ้านหมดเลย เราต้องสร้างห้องรอ สร้างห้องให้มันอยู่อ่ะ นี่ ไอ้ทอมกับลูกมัน3ตัว ลูกมัน2ตัวเมื่อวานนี้มา เขาให้ผมประกาศ ว่าตอนนี้มันอยู่บนเทศบาลตำบลบางพลับ ไอ้กระเทยกับลูก2คนนั่นน่ะ มันมาขึ้นรถ2-36พร้อมผม แล้วมันก็ไปหาพวกมันปรากฏว่าทั้งหมดบนเทศบาลตำบลบางพลับโดนขังลงมาไม่ได้ สมน้ำหน้าดีหรือเปล่า เดี๋ยวผมทำแผนที่นี้ให้เสร็จก่อน <laughs> เพราะมันไม่รู้แน่มันนั่งเครื่องบินผ่านแล้วมันก็บอกลงมามันไม่รู้ว่าไอ้เครื่องบินนั้นมันโกหกเราหรือว่าเป็นเรื่องจริง ตั้งห้องนะ สร้างโฟลเดอร์เสร็จ แล้วก็ extract เลย <coughs> extract มาแล้ว ก็มาตรวจดูนะสมมุติว่า ปิดหมดเอาใหม่แล้วก็มาที่ Nautilus ไปที่ Home มันจะมีไอ้นี่ใหม่ขึ้นมา sasgis ใหม่ขึ้นมา เนี่ยตัวเนี้ย ห้องโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่แล้วเราเข้าไปดู มันก็จะมีที่เรา extract ไว้ ไปรู้สึกไปที่ map ครับ ไปที่ map เปลี่ยนชื่อ ไม่ใช่เลย map เนี่ยให้เปลี่ยนชื่อเป็น own ตัวนี้เปลี่ยนชื่อเป็น own เนี่ย rename เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสร้างอันใหม่ขึ้นมา โอนเสร็จแล้วก็ ตรงนี้นะขั้นตอนการดาวน์โหลด จะมี2ครั้งมั้งดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ .html เนี่ย ผมรันน่าจะ เปิดขึ้นมาด้วย Firefox ตัวนี้ทันทีเลยเพราะว่านามสกุลเป็น html เดี๋ยวผมจะคลิก2ครั้งดูครับ มันเป็นภาษารัสเซีย เป็นภาษารัสเซียเราจะใช้ฟังก์ชันแปลของ Google นี่ก็ได้ มีรออยู่ในเครื่องผม แต่ผมจะใช้ขั้นตอนการแปล อ้อไม่ใช่เลย มันจะมีแถบสีน้ำเงินให้เราดาวน์โหลด master.zip กดปุ๊บมันก็จะดาวน์โหลดเนี่ย ทำงานเนี่ย อันนี้ก็จะไปรออยู่ในนั่นเหมือนเดิมเนี่ย เอาใหม่ เราไปตั้งไอ้นี่มันซะเลยเนี่ย setting จากโฟลเดอร์รายวันเนี่ย มีเดียเป็นสักอะไรเนี่ยให้มาลงที่ดาวน์โหลดซะเลยหมดเรื่อง เปลี่ยนไปค่า destination ปลายทางแล้วก็มากดตรงนี้ใหม่ กดตรงนี้ปุ๊บตรงนี้จะไปรอ ไอ้ master อะไรเนี่ย ดาวน์โหลด2ครั้งรู้สึกจะไปอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรา อันนี้ cancel อันนี้ move from history อีกอันหนึ่ง Minskit ก็เหมือนกัน ทำแบบเดียวกัน 22 เมกะไบต์ พอก็รู้สึกว่าจะดาวน์โหลด2ครั้งครับ คราวนี้หายสงสัยแล้วนะว่าไอ้2ไฟล์นี้มันมาจากไหน แล้วก็ สมองไม่ค่อยทำงานแล้วลงแล้วก็เนี่ย ไปดูที่ไอ้นี่ต่อ ไฟล์นี้เนี่ย อ๋อ ไฟล์นี้ ไฟล์เดียวกัน 2 อันนี้ 2 แท็บนี้ไฟล์เดียวกัน ไอตัวดาวน์โหลด ตัวอะไรแล้วมันเป็นภาษารัสเซียเราอ่านไม่ออก ที่ผมจองเป็นแท็บสีส้มคือ ใช้คำสั่ง copy นะจองแล้วก็กด copy แล้วผมก็จะมาเปิดด้วยโปรแกรม Grace Application Grace Application เป็นตัวแปรนี่ เนี่ย อ้าว ไม่ใช่ Grace ไม่ หลบ ไม่ยอม ไปอยู่ไอหมาสัตว์เนี่ย เรียกยาก ดื้อด้านนะ พอเปิดใหม่ๆมันจะเป็นอย่างนี้มันจะว่างอย่างนี้ อยากให้มันไอหัวขวานี่มันมีส่วนร่วมด้วยที่ Copy ไว้เมื่อกี้มาถึงนี้เราก็กด Ctrl V หรือเพจเพื่อวาง พอวางเสร็จแล้วเรามาเลือกตรงนี้ให้เป็นภาษา ถ้าเราเป็นคนไทยเราก็ภาษาไทยคนจีนก็ภาษาจีนแล้ว translate เลย เราก็จะได้ความหมายอย่างนี้ขึ้นมาอ่าน นี่เป็น โปรแกรม Grace ครับ เขาว่ามี2วิธี ใช้วิธีไหนก็ได้ อันนี้จะไม่ต้องบอกเพราะว่า ทุกคนชอบ เรียนรู้ในแบบให้ตัวเองได้เป็นผู้ลงมือทำเอง ไม่ชอบการบังคับให้เดี๋ยวมึงต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย นี่มันคือประชาธิปไตยไอ้สัตว์นั่นมันจะหลูตุกขึ้นมาเลย ดีแตก บริษัทดีแตกครับ รู้มากว่างั้นน่ะ <laughs> ก็อ่านพวกนี้แล้วก็ทำตามไป เดี๋ยวผมก็จะทำเลยนะ ตรงนี้ปิดก่อนเพื่อ ไม่ปิดก็ได้ อันนี้แรม8กิกแล้วเหลือเฟือนะ อันนี้ก็เปิดคาได้อันนี้ก็เปิดคาได้ ถึงไหนแล้ว <coughs> พอ มาที่ สมองชักไม่ค่อยทำงานแล้ว อ๋อผมจะเลือกวิธีที่2มั้งรู้สึก ผม install โปรแกรม MinGit ไว้ด้วย ทดสอบได้นะ MinGit นี่ เปิดที่ Terminal ครับ Terminal ทดสอบไอ้โปรแกรม Y ก่อน Y ทดสอบไปแล้วไม่ใช่เหรอรอบหนึ่ง ทดสอบอีกรอบหนึ่ง Y ขีดขีด เวอร์ชัน 9 MinGit ก็ Git มีกี่ขีดก็ไม่รู้หรือไม่มีขีดเลย Git ขีดเดียวมั้ง2ขีด หรือไม่มีขีดเลยก็ไม่รู้ ผมได้ติดตั้ง Git ไปแล้วยังบ่า รู้สึกว่าจะติดตั้งแล้วเต็มพืชไปหมดเลย รัน Git เลยดีกว่า อ๋อ ไม่ใช่เลยมัน จะเรียก Git มันต้องอยู่บน Windows มันต้อง Y แล้วก็ ลืมตัวไป อันนี้น่าจะ ตอบสนองนะ Git เวอร์ชัน 2.4.2.46.0 จุด Windows จุด1ครับเนี่ย ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าเราติดตั้งโปรแกรม Git ไว้เรียบร้อยแล้วดูตรงนี้ เนี่ยพืชไปหมดเลย ผมมันเลงเองเมื่อเช้าเนี่ย ติดตั้งด้วยวิธี execute run execute file แต่ต้อง run ต้องมีคำว่า y นำหน้าเสมอนะ แล้วก็ มันเป็นวิธีที่สองวิธีแรกมันเป็นวิธีการ copy มัน ธรรมดาไป อันนี้ เอาใจคุณอะไรวะ เจ้าของบริษัท Microsoft อ่ะเรียกลืมชื่อมันอีก บิลเกต ก็จะรัน command ตรงเนี้ย update.cmd พอถึงตรงนี้ ก็ต้องมี y นำหน้าเหมือนเดิม เพราะว่าเราอยู่บนไอเนี่ยแพลตฟอร์มของ Linux Ubuntu y u p d a t e y update .cmd enter เลย รู้สึกว่ามันจะทำงานให้ความร่วมมือนะ เห็นไหม receive objects เปอร์เซ็นต์ของการดาวน์โหลด เนี่ยมัน ไอ้ Git ตัวนี้มันไปดาวน์โหลด อะไรของไอ้ sasgis ลงมานะ Continue press up อะไรเนี่ยแล้วก็ มันก็ สร้าง ไฟล์อะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เสร็จแล้ว พอถึงขั้นนี้ sasgis.map sasgis อ๋อ นี่ไงที่ผมบอกว่า มันรันด้วยไฟล์นี้ เนี่ย ถ้าเราดูในรูป GUI หรือ Graphic User Interface นะ มันโปรแกรม Y มันจะสร้างไอคอนตัวนี้รอขึ้นมาให้ในแบบ Context Menu นี่ผมใช้ภาษาโบราณไปหน่อยนะ Unable to load ผมยังผิดผีอะไรอยู่บ้างไม่รู้อุตส่าห์รันแล้วอย่างดีเลย อย่างนี้ต้องด่าไอสัตว์สักหน่อย <laughs> อันนี้เป็นโหลดระเบิด มันเสียเวลานะ แต่มันก็ทำให้ดูแล้วล่ะ รู้สึกเขาจะต้องไอ้ warm boot ใหม่รอบหนึ่ง ไอ้นี่ก็200-300 เมกะไบต์แล้วมั้ง น่าจะพอเพียงแล้ว ก็ทำไงดีล่ะ กลับไปตรวจดู sasgis ใหม่ รันให้เห็นนักหน่อย ที่จริง ถ้ามันยังไม่ได้เรื่องเนี่ยผมจะเข้าเรื่องเทศบาลตำบลบางพลับเลย มัน map อ๋อ map นี้เขายังว่างอยู่ ไอ้ที่รันมันไปสร้างตรงไหนไม่รู้ โอ้มันมาสร้างให้ตรงนี้ มันมาสร้างให้ตรงนี้ สร้างให้เรียบร้อยเดี๋ยวมาสร้างโฟลเดอร์นี้ผมย้ายเลยดีกว่างั้น sas.map เนี่ย เราจองทั้งหมดเลย คัดแล้วก็ไปวาง ตรงนี้เลยเนี่ย ไม่รู้จักกูซะแล้ว วางเสร็จ เดี๋ยวมารันตรงนี้ใหม่ ใช้ได้แล้ว โอเคมาแล้วครับ อันนี้เป็น Google Maps ลองดู City อันอื่นเนี่ย ERS โอ้ใช้ได้พระเจ้าจอร์จ กล้วยทอด Big Map อ้าวใช้ได้เหมือนกันอย่างนี้สมหวัง Open Street Map ไหนว่า เอาสักอัน ไม่มา ทำงานเฉพาะยุโรป ไม่เป็นไร นี่เลยของที่ใช้หลักๆเลยอันนี้อันเดียวของ ESRI เนี่ย เทศบาลตำบลวังพลับเนี่ย คิดค่าตัวเท่าไหร่ ค่าตัว ข้าวสารเป็นกระสอบกระสอบมาม่า น้ำมีไฟมีโฉนดที่ดินด้วยนะ ถือครองโฉนดที่ดิน ไม่รู้มันบอกไม่ถูกว่ามันจะ เป็นตีเป็นมูลค่าเท่าไหร่ นี่บ้านผมเนี่ยบ้านไอ้จ้อย ใช่ป่ะ นี่บ้านไอ้จ้อยหลังนี้ เดี๋ยวไอ้นี่ก่อน label ก่อน label ด้วย Microsoft Hybrid มีภาษารัสเซียปนหน่อยก็ช่างมันนะอย่าไปถือสา เทศบาลตำบลวังพลับอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อไอ้พิกัดบ้านคำว่าบ้านในจ้อยก่อนนะ เพื่อนๆจะได้เห็น รู้ว่าจะได้มาดักตีหัวถูกว่างั้นน่ะ ตีหัวพ่อมึงเวลา ผมไปไหนมาไหนไอ้นั่นไอ้หลองก็มานั่งถามว่าจะไปไหน ผมบอกไปตีหัวพ่อมึงที่จริงมันจะมาบอกผมว่ามีคนถูกขังอยู่บนชั้นบน มันจะปล่อยเองก็ไม่กล้าปล่อย เพราะว่ามันก็กลัวจะโดนตีหัว <laughs> มันก็เลยมาดักพูดอะไรกับผมซะหน่อยครับไม่รู้ไม่เอา ของผมไม่ต้องพิกัดของผมพิกัดด้วย Google แล้วเนี่ย pensak-sawangnetr อันนี้เลยดีกว่าเทศบาลตำบลหนองพับ วัดสาลิโข บางพลับมูนิซิพาลิตี้ เนี่ยตรงเนี้ยไอ้กระเทยกับไอ้ทอม พิมพ์คำว่า ทบ จุด ตบ จุด บางพลับ โว้ย โว้ยเฮ้ย แบบไอ้เนี่ยแบบขนมร้านขนมปังอ่ะ เราต้องทำทำไม เอาตัวใหญ่ๆหน่อย <laughs> สีมันแดงไม่สดต้องเอาอีกต้องแดง แต๊ดเลย <laughs> ไอเนี่ย opacity นี่เป็นค่าเป็นเท่าไหร่เป็นศูนย์นะ ถ้าเป็นศูนย์นี่มันจะหายไปเลย โอ้ใช้ได้แจ่ม แล้วเราก็ปิด พอเราเปิดปุ๊บมันก็ใหญ่นี่เลย ไปที่ sasgis วิธีรัน sasgis เราต้องรันด้วยอันนี้ ผมบอกไว้แล้วเมื่อวานเนี้ย รันด้วย shortcut menu ของ System เนี่ย Ubuntu System shortcut menu Keyboard shortcut รู้สึกผมจะตั้งเอาไว้แล้วด้วยมั้ง SAS Planet ผมสร้าง bash file ไว้ที่เนี่ยที่ home อ่ะ เพราะว่า shortcut เขาจะไว้ถนัดเรียกที่ home เรียกที่อื่นมันลำบาก แล้วก็ไปดูที่ home มีไฟล์ชื่อ bash file sas.sh เนี่ยผมสร้างไว้ด้วยโปรแกรม text editor ธรรมดา บรรทัดแรกก็เขียนว่า cd เว้น space bar เว้นแล้วก็ home pensak default อยู่แล้วไอ้ค่า home กับค่า pensak ค่า sasgis นี่คือโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ แล้วรันด้วย y ก่อน บรรทัดต่อไป execute ด้วย y เพื่อแปลงให้ Ubuntu มองเป็น Windows ด้วยความที่ตอนนี้เราอยู่โฟลเดอร์ของ sasgis เราก็เรียกไอ้นี้ได้ทันทีเลย sasplanet.exe ก็เดี๋ยวทดลองเลยครับ กด Ctrl อะไร Alternate M มาแล้วครับ เทศบาลตำบลวังพลับโว้ยเฮ้ย อันนี้ก็คงจบแค่นี้ การสอนนี่ยังไม่เป็นทางการนะ แต่ถ้ามันใช้ได้ก็จะอัพโหลดช่างหัวแม่มันขึ้นไปบน YouTube แล้วก็เรียนรู้กันเองตามมีตามเกิดนะอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยต้องถอดแบบไปสร้างเป็นภาษามาตรฐานที่มนุษย์โลกเขาพูดกันแบบของผมขี้เกียจพูดไปคิดไปสมองฝืดๆอะไรเงี้ย น่าจะพอใช้ได้นะครับ สวัสดี